มามามา ให้ข้าวกินครับ เขาก็กลัวคนมาทำร้ายเขาเนาะ แสดงว่าเขาก็เจอเรื่องไม่ดีเยอะแยะมาเหมือนกันอะ กินเลยกินได้ ไปกินข้าวมาครับ แล้วระหว่างทางกลับบ้านก็เจอ น้องหมาจร ก็เลยสงสาร ว่าจะซื้อ ไปคลุกข้าวให้น้องหมาจรกินพรุ่งนี้ ก็ถ้าเจอหมาจรตรงไหนก็ว่าจะให้เขาตรงนั้นแหละ เพราะปกติก็เคยเลี้ยงหมาอยู่ แต่ว่าตอนนี้ น้องหมาได้เสียไปแล้วสองตัว ก็เกิดความสงสาร เห็นน้องหมาจรก็สงสาร ก็จะซื้อไปให้กินหน่อย เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะคลุกไปให้น้องหมากินกันนะครับ ให้ ข้าวหมาจรจัดนะครับ เผื่อเขาจะได้กินอิ่มมั่ง เป็นรสเนื้อ วัวและตับ ผสมกับข้าวนะครับ แล้วก็จะคลุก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 แล้วก็จะให้น้อง อย่างน้อยให้กินอิ่มสักวันหนึ่งก็ยังดี ให้มีความสุขสักวันหนึ่งก็ยังดี เราก็ช่วยได้เท่านี้แหละนะครับ เราก็ไม่ได้มีเงินทองมากมาย ดูเหมือนฝนจะตกด้วยนะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องหมาครับ ไปนะครับหนึ่งตัว มามามา ให้ข้าวกินครับ ดู ดูตัวผอมแห้งเลยนะ วันวันหนึ่งจะกินอิ่มตอนไหนก็ไม่รู้ เขาก็ไม่กลัวคนนะ ก็มีคนเอามาให้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ มีคนใจบุญเอามาให้เหมือนกันนะครับ มีป้าบอกว่าจะมีอีกซอยหนึ่งครับ ที่แบบมีหมาเยอะๆเลย มีหมาจรจัดเยอะเลย เดี๋ยวจะลองไปกันดูครับ น้องเขากลัวคนมากเลยนะครับ มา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 กินข้าว ก็ น้องวิ่งหนีนะ น้องวางไว้ตรงถ้วยโฟมก็ได้ เดี๋ยวเขาก็คงมากินกัน ธรรมดาแหละครับ หมาจรจัดก็มักจะกลัวคนอย่างนี้แหละ เขาก็กลัวคนมาทำร้ายเขาเนาะ แสดงว่าเขาก็เจอเรื่องไม่ดีเยอะแยะมาเหมือนกันอะ ระแวงคนมากเลย
วางข้าว
มา ซองสองสองสองซอง น้องนี่กลัวคน ตลอดเลยนะ กลัวคนทุกตัวเลยหมาจรจัด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มากินอะไรกินไหม
หาละ
เรียกเพื่อนให้มากินด้วย
เรียกมาดิ
มาปะเดี๋ยวก็มานะมาเดี๋ยวนี่นี่อ่ะกินนี่นะ เพื่อนไม่ให้กินเหรอ สงสัยเพื่อนไม่ให้กิน
เออ
กินเลยกินได้
เออ
น้องน้องกลัวคนมากเลย แสดงว่าตัวเมื่อกี้ไม่ให้น้องกินด้วยนะ น้องมานี่นะ โอเค มา นี่ กินเลย เอ๊ะบาย เหรอ
อืม
โอเค
แต่
อ่าอย่าอย่าเห่ากันแบ่งกันกิน
เอาเอาไปให้
เดี๋ยวไปให้ตัวโน้น บ๊ายบาย โหนี้เข้ามาในซอยนะครับหมาเยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปให้กันนะครับ น่าจะให้หมดที่นี่แหละครับ กลัวคนอีกแล้ว เอาให้อาหารหมากันครับ เฮ้ยน้องไม่กลัวคนด้วย มามามา
อืม ใช่ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นะ กินได้เยอะก็มีหมาอีกประมาณ สามสี่ ตัวนะครับที่วิ่งเข้าไปในป่านี้ แต่ว่าเราก็คงจะไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่าก็ดูน่ากลัวอยู่ เดี๋ยวจะวางไว้แถวๆนี้แหละครับ อาหารโอเค แล้วก็ให้กันหมดแล้วนะอาหาร เดี๋ยวเขาก็คงออกมากินกันแหละ จบกันตรงเท่านี้นะครับ เพราะว่าอาหารก็หมดแล้ว ก็จะสรุปเลยนะครับว่าน้องหมาเขาก็น่าสงสารเนอะ เขา เขาน่าสงสารกว่าคนนะ ตรงที่ว่าอย่างคนน่ะ ถ้าเราไม่มีอะไรกินอย่างเงี้ย เออ เราก็เดินไปขอเขาได้ เขาก็ให้กิน แต่น้องหมาอะ เวลาเขาไม่มีอะไรกินเงี้ย ที่ผมเห็นเคยเห็นนะ หมาเขาก็เดินไปขอ บางทีคนเขาก็ให้บางทีคนเขาก็ไล่ มันก็ไม่แปลกเลยทำไมเขาถึงกลัวคนกัน ก็อยากจะฝากให้ทุกคนครับ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วเกิดแรงบันดาลใจหรือว่าอยากจะทำคลิปแบบผมก็ทำได้นะครับ ผมสนับสนุนนะครับ ถ้าใครทำคลิปแบบนี้หรือ หรือไม่จำเป็นต้องทำคลิปก็ได้ แค่เอาอาหารไปให้น้องหมาเงี้ย ผมก็อนุโมทนาบุญด้วยครับ สาธุสาธุครับ ผมจะทำอีกเรื่อยๆ ไม่ว่าจะทำมากทำน้อย ผมก็จะคอยทำสม่ำเสมอ การที่เรามาทำทานอย่างเงี้ย เราก็เกิดความสบายใจด้วยนะ เออ อย่างน้อยก็ให้เขากินได้อิ่มได้หนึ่งวันถึงแม้จะแค่วันเดียวก็เถอะ อย่างน้อยเขาก็อิ่ม วันต่อไปก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะยังไงต่อ ลากันแค่นี้นะครับ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Emmy Smiley ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย